สวัสดีค่ะ อากับน้องตั้มทีวี ย้ายกัน
เด็กๆกินอะไรกัน กินอะไรกันคะ ไหนกินยังไงอร่อยไหม ขนมอะไรลูก ไหน ขนมอะไร เอากินให้ดิ กินดิ กินสิ กินแล้วต้องแปรงฟันไหมคะ ต้องแปรงไหมคะ น้องอินตัง แปรงเหรอคะ กินแล้วต้องแปรงฟันไหมลูก กินแล้วต้องแปรงฟันใช่ไหมคะเจเจขา อ่ะหนูชื่ออะไรลูก
ไม่ใช่ตอนนี้ที่จ้า
ไม่ชื่อเล่นหนูชื่ออะไรคะ น้องอิ
อินเตอร์
อินเตอร์ อันนี้น้องอินอะไร
อินตัง
อินตัง อร่อยไหมลูก
ทำไมถึงได้ไม่เห็นใครอ่ะ
เดี๋ยวเจ๊เห็นสิลูก นี่ไงเห็นน้องตังไหม ตัง ยิ้มหวานเลย นั่นไง เห็นไหม เห็นน้องตังไหม
เออเราจัง เสร็จแล้ว